ผมเนี่ยโดนคดีเรื่องผิดพรบตลาดหลักทรัพย์ จากกลต.กรณีของผมคือกรณีที่ผมเอาบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั้น ไปค้ำประกันบริษัทที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ โดยไม่ได้เรียกประชุมผู้ถือหุ้นแล้วขอฉันทานุมัติจาก ที่ประชุมผู้ถือหุ้น ถามว่าผมผิดไหม ผิดครับ ผมยอมรับผิดผมไม่กลัวผมในการต่อสู้ที่ศาลผมก็ยอมรับผิดว่าผมยอมรับผิดเมื่อต่อสู้ที่ศาลแล้วเนี่ย เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นมันเกิดขึ้นประมาณปี 2540-41 ธุรกิจทุกคนล่มสลายหมด บริษัทใหญ่ๆนะฮะที่มี บริษัทลูกบริษัทตัวเองอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็พยายามดิ้นรน นะฮะกู้เงินกู้ทองจากธนาคารเอาหลักทรัพย์ไปวางเอาไว้บ้างเหมือนกับที่ผมไปกู้เงินมานะให้บริษัทในเครือบริษัทหนึ่งแล้วก็เอาหลักทรัพย์คืออาคาร 14 หรือ 15 ชั้นซึ่งเป็นอาคารเก่าของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยอยู่ริมถนนพหลโยธินวางค้ำประกันแล้วเอาหุ้นต่างๆค้ำประกันเกินจำนวนหนี้ที่กู้แต่ว่าเราทำผิดเพราะเราต้องเรียกประชุมผู้ถือหุ้นบริษัทที่อยู่ในหลักทรัพย์ที่เราจำนวนเข้าไปเอาเป็นว่าในที่สุดแล้วคดีความแบ่งเป็นกรรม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 ไปแต่ละกรรมนั้นไม่ถึง3ปีถ้าดูหลักการแล้วที่ท่านผู้ชมเคยฟังเหตุการณ์ในศาลมาตลอดเลยว่า ถ้ากรรมใดไม่ถึง3ปีผู้พิพากษาศาลมีสิทธิ์ยี่ต๊อกก็คือว่าสามารถรอลงอาญาได้ต่อ1กรรมจะเป็น50กรรมก็ไม่เป็นไรรอลงอาญาทั้ง50กรรมแต่เนื่องจากว่าผมโชคร้ายเพราะท่านผู้ใหญ่ในศาลอาญาตอนนั้นเนี่ยเผอิญท่านเป็น คนสนิทของ อดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นคนของชินวัตรเขาจ้องเล่นงานผมอยู่แล้วก็เลยแต่ละกรรมนี่ก็เลยไม่ยอมรอลงอาญาให้นะฮะเพราะว่าสำนวนผมเนี่ยตั้งแต่ขึ้นศาลวันแรกเนี่ยผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยบอกให้หัวหน้าองค์คณะให้เอาส่งสำนวนสอบพยานเสร็จให้ส่งไปที่แกท่านจะเก็บเอาไว้ท่านไม่ให้ใครเลยก็กะจะฟันผมไม่คอขาดเนี่ยไม่เป็นไรสรุปแล้วผมโดนแต่ละกรรมบวกเข้าไปแล้ว85 ปีแต่ตามกฎหมายแล้วจำคุกผมได้แค่ไม่เกิน20 ปีเอาละผมก็สู้จนถึงศาลฎีกาผมเป็นคนที่ยอมรับในกระบวนการยุติธรรมผมไม่หนีไม่เหมือนคุณทักษิณชินวัตร ที่หนี แล้วก็หาช่องทางกลับมาเพื่อรอพระราชทานอภัยโทษตั้งแต่วันแรกที่เข้าห้องขังเนี่ยผมบอกกับตัวเองว่าสนธิแค่เปลี่ยนที่นอนพอเราทำใจเรื่องนี้ได้เรื่องอื่นมันเรื่องเล็กไปละตอนนั้นเนี่ยเป็นราชาภิเษกกรมราชทัณฑ์เสนอไปกระทรวงยุติธรรมเสนอไปเพื่อเฉลิมฉลองพิธีราชาภิเษกนอกจากลดครึ่งแบบนี้ไปนี้แล้วสำหรับคนอายุ70ปีถ้าเป็นคดีไม่ใช่เรื่องของคดีที่ต้องห้ามแล้วเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมให้ปล่อยได้ทันทีนั่นคือที่มาคนที่ไม่รู้ก็มโนว่าผมโดน20ปีแล้วทำไมติดคุกแค่2ปี11เดือนกับ 27 วัน ตอนนี้เข้าใจกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่มโนบอกว่าผมโกงแบงค์ไม่มีอะไรเกี่ยวกับแบงค์เลยแม้นิดเดียวผมไม่ได้โกงแบงค์เพราะว่าแบงค์ได้ทรัพย์สินคืนไปหมดทุกอย่าง แม้กระทั่งในการขึ้นศาลสืบพยาน ผู้จัดการธนาคารกรุงไทยมายืนยันว่าธนาคารกรุงไทยได้รับเงินคืนหมดทุกบาททุกสตางค์เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกที่มโนว่าผมเนี่ยโกงแบงค์เนี่ย ผมจะฟ้องแม่งทุกคนเลย